เบิ่งครับพี่น้องครับ มาอยู่กับผมในบ่โดนนักร้องใหม่ มีคนโทรบอกผมว่ามันไปโผล่อยู่ร้านสักลาย เบิ่งมันกล้าเฮ็ดได้จั่งใดเอ้าอยู่แป๊บเดียว หาแต่มาฮอดเบิ่ง ผมสิถามมันยอมรับความจริงบ่เอ้า เฮ้ย
ครับ
มึงไปไสมานี่
ผมเอา กีตาร์ไปเปลี่ยนสายครับ
เป็นหยังคือได้เปลี่ยนอ่ะ
มันขึ้นสนิมมันสิขาดครับ
เปลี่ยนสาย
ครับ
กูถามจริงๆเด้ มึงมีหยังสิบอกตรงๆบ่
กีตาร์ผมไปเปลี่ยนสาย200กว่าบาทครับ
เอาดีๆ มีหยังสิบอกบ่เอาดีๆ
น้ำมันรถอ้ายก็บ่มีครับ ผมก็เลยเติมไป50บาท
มึงบ่ได้เกี่ยวเลยกับกีตาร์กับรถน้ำมันน่ะ มึงบอกตรงๆเลยบอกตรงๆเลยลูกผู้ชายอ่ะมึงมีหยังอยู่ในใจบ่ มึงเฮ็ดหยังมา
กีตาร์สายมันสิขาดผมก็ไปเปลี่ยนมาครับ
โอ้มึงขี้ตั๋วนะมึงขี้ตั๋วบ่เนี่ย ฮะมึงขี้ตั๋วบ่
บ่ครับ
มึงใส่เสื้อแขนยาวเฮ็ดหยัง
มันหนาวครับ
มันหนาว แดดร้อนปานนี้นะมึงบอกมันหนาว
ยามขี่รถมันลมมันเย็นครับ มันอากาศหนาว
มึงมีหยังสิบอกในใจบ่ มึงมาอยู่ได้จักมื้อละ ฮะ
สิอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เออมึงเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันหยังมันเปลี่ยนแปลงไปหลายเลย ออกไปตั้งแต่เช้าน่ะหาได้กลับมาเนี่ยมัน4 โมงแลงนี่ มึงถอดเสื้อดิ มึงถอดเสื้อดิ
เดี๋ยวจั่งไปถอดทางในก็ได้ครับ ผมสิไปอาบน้ำพอดี
ถอดอยู่นี่เลย ถอดเลย มีหยังมึงต้องบอกกันตรงๆมึงอยู่นำกันแล้วอะ
นี่ครับ
แล้วข้างนี้มันคือบ่ถอด
ผมย้านมันเหี่ยลงครับ
มึงยังสิบ่กล้าบอกอีกบ่ฮะ มีหยังคือบอกตรงๆดิมานี่ดิ นี่ อีหยังเนี่ยฮะอีหยังเนี่ย ฮะ มึงคือบ่ยอมรับความจริงอ่ะเขาโทรบอกกูว่ามึงไปสักลายมึงโผล่ร้านสักลายอ่ะ มึงไปสักที่หยังมึงคิดว่ามึงเป็นโจอี้บอยบ่เป็นแรปเปอร์บ่
ผมมักครับ
เขาร้องลูกทุ่งเว้ยบ่แม่นร้องชาวร็อกชาวหยังไปสักเฮ็ดหยัง สักเพื่อหยังถามดิ
ผมมักครับ
สักแล้วมันลบออกบ่เอ้า
แต่เบิ้ล ปทุมราชยังสักครับ ร้องลูกทุ่ง
เขาดังบ่ถามดิเบิ้ลน่ะเขาดังแล้ว เขาดังแล้วมึงก็ทันดังมึงไปสักเฮ็ดหยัง ฮะ สักเฮ็ดหยัง
ผมมักครับ คนสักมันก็บ่ได้ เลวซุคนเดะครับ
แล้วเพลงเพิ่งจังซี่แหละ มึงเอาเวลาไปสักลายไปเฮ็ดหยังไปแต่งเพลงบ่ดีกว่าบ่
ผมแต่งอยู่ครับ
มึงไปแต่งยามใดเอาเวลาใดไปแต่ง
โทรศัพท์ครับอ้าย
กูบ่รับ มึงบอกมาเลยนี่บอกตรงๆนี่ กูเคลียร์ให้มึงแล้วเลยนี่ ไปแต่งยามใด
ตอนสักครับ ผมคิดได้เพลงหนึ่งผมก็เลย แต่งเลย
มึงอย่ามามั่วหลายมึงลองดิมึงมีบ่
มีครับ
เอาเวลาไปมั่วกับพวกนี้ แล้วเวลาเพลงสิเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังมันก็บ่มีเลย
ลองเลยบ่
ลองเลย
บ่มีค่า เทียบบ่ได้กับสินสอดอยู่ใน พิธี แต่อยากมาส่งทางเจ้าคนดีก่อนสิอวยใจ หนี ในฐานะคนบ่สำคัญ ฝ้ายผูกแขนก็ผูกแทนความฮักของอ้ายเปียกแน่ก็บ่ต้องแปลกใจ น้ำตาย้อยใส่ตอนอยู่หน้างาน บ่ได้เครียดได้ข่มผู้ใด แค่มันดีใจหลายเท่านั้น เห็นเจ้ามีความสุขคือสิ่งที่อ้ายฝันอวยพรให้เจ้าฮักกัน จนฮอดมื้อตาย ครับ
อันนี้เพลงหยัง
ฝ้ายผูกแขนเปื้อนน้ำตาครับ
มึงไปสัก มันบ่เจ็บบ่ถามดิ
บ่ครับเขาเจ้าใส่ยาชาอยู่
ใส่มึงดิ เอองามอยู่เด้ล่ะ มึงก็ไปซักฟังนี่พร้อมนี่เข้าใจบ่ แล้วเพลงนี้เฮ็ดสิเฮ็ดฝ่ายหยังก็
ฝ้ายผูกแขนเปื้อนน้ำตาครับ
เฮ็ดเดี๋ยวกูเฮ็ดให้